ครับน้องๆ ยังจำพี่นาฬิกาและเพื่อนๆเข็มยาวเข็มสั้นกันได้หรือเปล่าเอ่ย น้องๆป สาม ทุกคนคงคุ้นชินกับการใช้นาฬิกาสำหรับเป็นเครื่องมือในการบอกเวลากันดีแล้วใช่ไหมครับ นาฬิกาแขวน นาฬิกาตั้งโต๊ะ นาฬิกาข้อมือ นาฬิกาแบบเข็ม และนาฬิกาแบบตัวเลข ซึ่งไม่ว่าเราจะเป็นรูปแบบไหน หน้าที่ของเราก็คือการบอกเวลาให้น้องนั่นเองครับ
น้องๆ คงรู้จักนาฬิกาแบบตัวเลขใช่ไหมครับ นาฬิกาแบบนี้จะไม่มีเข็มสั้นและเข็มยาวครับ แต่จะมีตัวเลขบอกเวลาชั่วโมงและเวลานาที อยู่ตรงกลางหน้าปัดนาฬิกาครับ
ส่วนนาฬิกาแบบเข็มจะมีเข็มสั้นและเข็มยาว เป็นผู้ช่วยในการบอกเวลาน้องๆครับ เข็มสั้นจะบอกเวลาเป็นชั่วโมง ส่วนเข็มยาวจะบอกเวลาเป็นนาทีครับ เข็มยาวเดินครบ สิบสอง ช่อง จะใช้เวลา หนึ่ง ชั่วโมง หรือ หกสิบ นาที ซึ่งเท่ากับเข็มสั้นเดินไปหนึ่งช่องนะครับ
แต่ละช่องที่เข็มยาวเดินผ่านจะหมายถึงเวลาที่ผ่านไปอีก ห้า นาทีนะคะ ห้า นาที สิบ นาที สิบห้า นาที ยี่สิบ นาที ยี่สิบห้า นาที สามสิบ นาที สามสิบห้า นาที สี่สิบ นาที สี่สิบห้า นาที ห้าสิบ นาที ห้าสิบห้า นาที และ หกสิบ นาที และเมื่อเข็มยาวเดินครบทั้ง สิบสอง ช่อง เข็มสั้นจะเดินได้หนึ่งช่องใหญ่ค่ะ ซึ่งนั่นแปลว่าครบหนึ่งชั่วโมงแล้วค่ะ
น้องๆ คงไม่เคยเห็นนาฬิกาหน้าตาแบบนี้ในชีวิตจริงใช่ไหมครับ เพราะนาฬิกาแบบเข็มจะมีหน้าปัดเพียงแค่ชั้นเดียว และแสดงตัวเลข หนึ่งถึงสิบสอง เท่านั้น แต่นี่เป็นหน้าปัดสองชั้น คือชั้นแรกมีเลข หนึ่งถึงสิบสอง ส่วนชั้นที่สองมีเลข สิบสามถึงยี่สิบสี่ ครับ ที่เป็นแบบนี้ก็เพราะว่าการอ่านเวลาแบบไทยเรานั้นมีการอ่านแบบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงตามจำนวนชั่วโมงจริงในแต่ละวันด้วยครับ เรียกว่าการบอกเวลาเป็นนาฬิกาครับ น้องๆยังจำกันได้หรือเปล่าเอ่ย ในหนึ่งวันแบ่งออกเป็น ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สิบสอง ชั่วโมงแรกเป็นช่วงเวลากลางวัน เริ่มตั้งแต่ หกนาฬิกาไปจนถึง สิบแปดนาฬิกาครับ เข็มสั้นจะเริ่มเดินจากเลขหกในตอนเช้าไปเรื่อยๆ เป็นเวลา สิบสอง ชั่วโมง จนกลับมาสู่เลขหกอีกครั้งในช่วงเวลาเย็นครับ หลังจากนั้นก็จะเข้าสู่ช่วง สิบสอง ชั่วโมงหลัง ซึ่งเป็นช่วงเวลากลางคืน ที่เข็มสั้นจะเดินต่อจากเลขหกในตอนเย็นไปอีก สิบสอง ชั่วโมง และกลับมาสู่เลขหกเพื่อเข้าสู่เวลาเช้าของวันใหม่ครับ
ในหนึ่งวันจะมี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ เริ่มตั้งแต่หนึ่งนาฬิกา และสิ้นสุดวันในเวลา ยี่สิบสี่ นาฬิกา หรือเมื่อเข็มสั้นชี้ที่เลข สิบสอง ในเวลากลางคืนค่ะ น้องๆสามารถอ่านเวลาแบบนาฬิกาได้ไม่ยากเลยนะคะ เพียงแค่ใช้หลักการนับต่อชั่วโมงไปเรื่อยๆ จนถึง ยี่สิบสี่ และคำนึงถึงช่วงเวลากลางวันและกลางคืนค่ะ ตอนนี้เป็นเวลา สิบสอง นาฬิกาแล้วค่ะ ซึ่งหมายความว่าเข็มสั้นเดินมา สิบสอง ช่องแล้วในวันนี้ ต่อไปเข็มสั้นจะต้องเดินวนกลับไปยังเลขหนึ่งบนหน้าปัดนาฬิกาอีกครั้ง ซึ่งการอ่านเวลาแบบนาฬิกา ให้น้องๆนับจำนวนชั่วโมงต่อไปจาก สิบสอง นาฬิกา ซึ่งตอนนี้ก็คือ สิบสาม นาฬิกานั่นเองค่ะ สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม และ ยี่สิบสี่ นาฬิกาค่ะ เห็นไหมคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมล่ะ เพียงแค่เรารู้ว่าตอนนี้เป็นเวลากลางวัน หรือกลางคืน แค่นี้ก็ทำให้อ่านเวลาเป็นนาฬิกาได้ง่ายขึ้นแล้วค่ะ
เข็มสั้นชี้ระหว่างเลขสี่กับเลขห้า เข็มยาวชี้ที่เลขสอง ในเวลากลางวันคือ สิบหกนาฬิกาสิบนาที แต่หากเป็นเวลากลางคืนจะเป็นเวลา สี่นาฬิกาสิบนาทีครับ เข็มสั้นชี้ระหว่างเลขเก้ากับเลขสิบ เข็มยาวชี้ที่เลขหนึ่ง ในเวลากลางวันคือ เก้านาฬิกาห้านาที แต่หากเป็นเวลากลางคืนจะเป็นเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาห้านาทีครับ
จากนั้นให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดหน้า หกสิบเจ็ด ถึง หกสิบแปด เสร็จแล้วส่งเข้าไลน์ส่วนตัวครูนะคะ